นี่ต้นไม้ที่เราปลูกไว้ ก็ นี่ต้นกล้วยไม้เขาก็ยังออกดอกเป็นครั้งที่สองให้เรานะ อันนี้คือต้นอะไรอะมะขาม <laughs> ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าร่วง แต่ยังไงก็ต้น ว่านหางจระเข้ก็ ยังโอเคอยู่ โอ๊ย มีเด็กน้อย กับคุณพ่อเขาช่วยปั้น หิมะ snow ปั้นเป็นรูป snow เล็กๆเขาจะกลิ้งกัน เด็กๆเขาก็เล่นกันเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ หิมะตกแต่ก็ว่า ยังไม่เย็นจัดพอไม่เย็นจัดเนี่ยมันสามารถที่จะปั้นเป็นลูกๆได้ นี่หลังว่านก็ ขาวโพลน บนเขาก็ ขาว มากขึ้น ยังตกอยู่ ตกสะสมไปเรื่อยๆ นี่ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงกว่า วันเสาร์ เรากำลังจะเดินไปที่ ซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้าน ก็จะห่างจากบ้านประมาณ 10 นาทีเดิน ไป ฝนหิมะก็จะตก โปรยปราย ปลิวๆอยู่อย่างนี้ ตลอด อากาศก็ อยู่ที่บวก อยู่ที่0 องศา คือไม่เย็นจัด ไม่ติดลบ เราก็จะลองไปเดินไปที่เซ็นทรัลกัน หิมะก็ตกลงมาโปรยปลาย อากาศก็ ถือว่าไม่เย็นจัดมาก ไม่ติดลบ บวกศูนย์ นี่ตอนนี้เราก็ มาถึงที่ ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้ว เราก็จะขึ้นไป อันนี้ร้านตัดผม ขึ้นไปชั้น2เพื่อจะไป ที่ร้านไทย อันนั้นเป็นร้านกาแฟ ตรงนี้เป็นที่เขาเรียก panta panta ก็คือหยอด มีขวด เพื่อจะเอามาหยอดแล้วได้ตังค์ แต่ในขวดนั้นเขาก็จะมีเขียนไว้ว่า เขาจะหักเงินเราไว้แล้วจะที่ขวดน้ำอัดลมกับพวก ขวดกระป๋องน้ำอัดลมขวดน้ำอัดลมแล้วก็กระป๋องเบียร์อะไรพวกนี้ ซึ่งจะมาหยอดที่นี่ ร้านไทยก็จะอยู่ตรงนี้ ร้านอาหารไทยเดี๋ยวเขาจะย้ายไปอีกที่หนึ่ง ขณะนี้ เราก็ ทำการ ขึ้นมาบนเขา ปีนเขาเล่น เพื่อที่จะเข้าหลังบ้าน <laughs> มาอัปเดตบนเขาดูว่า สภาพเป็นยังไงบ้าง เขานี้เราก็อยู่ติดกับหลังบ้านเราพอดี บ้านเราจะอยู่ตรง นู่น ที่มี โอ้ยสภาพ นี่ต้นสนหักเลย อันนี้ก็คือ แปลงผักที่เราทำไว้นี่ ก็หักหมด แล้วก็ต้นสน หักโน้มงอลงมาเพราะว่าแรง หิมะมันตกใส่ นี่ แล้วเราจะไปยังไงเนี่ย โห หมดเลย เดี๋ยวจะลงสไลเดอร์ลงไปเลย นี่ตอนนี้ เราก็ทำการสะสม เศษอาหาร ก็จะเป็นถุง มีถุงกระดาษที่ใส่สำหรับใส่เศษอาหารแล้วก็จะสะสมไว้เอามาไว้ข้างนอก แล้วเราจะเอาขึ้นไปใส่ ไว้บนเขา เพื่อรอให้ เขาย่อยสลาย เดี๋ยวน้องเดือนก็จะมากิน เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ เป็นกระสอบที่3แล้วค่ะ เราขึ้นมา3เที่ยวแล้ว ก็คือ จะได้เยอะอยู่ประมาณนี้ อันนี้เราสะสมไว้2 เดือนนะคะ เพราะว่าช่วงนั้นมันจะหนาวเย็นจัด เราไม่สามารถ เอาขึ้นมาได้ แล้วก็หิมะจะตกหนักช่วงนั้น ช่วงนี้อากาศอุ่นลงหน่อย ก็เลย เอาขึ้นมาได้ นี่ เดี๋ยว หน้าร้อน เขาก็จะย่อยสลายไปบ้างเป็นบางส่วน โอเค นี่ขณะนี้ เราก็ทำการ เอาฝามาปิด ฝา ปิดตรง เศษอาหารลังอาหารเราไว้ ตอนนี้เราปิดฝาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะปล่อยทิ้งไว้จนหน้าร้อน รอจนกว่าเขาย่อยสลาย เดี๋ยวน้องเดือนก็จะมากิน ก็จะกลายเป็นปุ๋ยให้เรา